ปิ๊งรักยูทูบเบอร์
ปิ๊งรักยูทูบเบอร์
โอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว จอจี้นี่ก็ยังไม่ตื่นอีกเหรอ วันนี้เปิดเรียนวันแรกนะ โอ้ยเพิ่งจะหกโมงเช้าอ่ะ เคยได้ยินสุภาษิตจีน นกที่ตื่นแต่เช้าจะมีหนอนกินมะ อีใครจะไปกินหนอนแล้ว บ้า เขาหมายถึงคนที่ตื่นทำมาหากินแต่เช้าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่นอนตื่นสายย่า โอเคโอเคฉันลุกแล้ว อุ๊ยใครมา มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอ้สวัสดีจ้ะสาวๆตื่นกันหรือยังจ๊ะเนี่ยเพิ่งจะตื่นกันค่ะ อ๋อป้าจะมาบอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้เพื่อนอีกสองคนจะเดินทางมาถึงหอพักเราแล้วนะจ๊ะแต่ป้าอาจจะไม่อยู่เลยมาบอกพวกหนูไว้ก่อนอ๋อได้ค่ะแล้วเขาชื่ออะไรเหรอคะ ป้าขาป้าขาป้ามาดูห้องหนูหน่อยน้ำมันพุ่งไม่หยุดเลยจ้ะป้า โอ๊ยตายแล้วตายแล้วเอามือไปอุดก๊อกมันไว้ก่อนเร็วเดี๋ยวน้ำก็ไหลหมดถังหรอก อ้าวเลยไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรอ่ะนั่นสิไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวตอนเย็นก็เจอกันเธอรีบไปอาบน้ำเถอะจอจี้เดี๋ยวก็เรียนคาบแรกสายหรอก จ้าคุณแม่ ไม่อาบได้ไหมอ่ะเฮ้ยไม่ได้นะวันแรกก็ให้มันดูดีหน่อยสิไป จ้า เฮ้ยยายคนนี้เนี่ย เอ๊ะตึกไหนเนี่ย อ่า จะตึกนี้หรือเปล่านะ โอ๊ย โอ้ sorry จ้าฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อุ๊ยฝรั่งเป็นอาจารย์หรือเปล่าคะ แต่ชุดนักศึกษานี่ อ๋อไอเป็นนักศึกษาเหมือนยูนี่ละกำลังหาตึกเรียนอยู่ อุ๊ยเหมือนกันเลยแล้วคณะอะไรคะเนี่ยไอเรียนศึกษาศาสตร์นะแล้วคุณล่ะ ฉันเรียนศิลปกรรมหาตึกยังไม่เจอเลยเนี่ยโอ้ไอเพิ่งมาจากศิลปกรรมนะอยู่ทางโน้นนะเดินไปทางซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะแล้วเดินตรงไปนะแล้วเลี้ยวขวาอีกทีก็ถึงอ๋อ บางทีไออาจจะทำให้ยูสับสนยิ่งขึ้นงั้นยูเดินมั่วๆไปข้างหน้าเดี๋ยวก็เจออ๋อ thank you หลายๆจ้ะ no problem ไอไปละ bye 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 จ้า อ้าวลืมถามชื่อเลยแต่คงไม่ได้เจอกันแล้วล่ะ <laughs> น่ารักดีเหมือนกัน อืมถึงละแต่เราจะไม่ไปหาอะไรกินเล่นๆกันก่อนเหรอ กว่าจะถึงคาบเรียนน่ะ นี่เธอจะไม่เตรียมตัวเลยเหรอ วันนี้เข้าเรียนวันแรกนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง ข้าวก็เพิ่งจะกินมา แหมขี้เกียจไปนั่งรออ่ะ ฉันคงต้องรีบไปก่อนล่ะ คณะแพทย์น่ะเดินอีกไกลเลย โอเค เฮ้ยไม่รู้จะเคร่งเครียดไปถึงไหนยายถิงถิงเอ้ย
เฮ้นี่เธอเรียนนิเทศหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ตัวเองก็เหมือนกันเหรอ เฮ้ยน่าคุ้นๆน่ะใช่เอ็กกี้ช่องสุพอตเดสึไหมโอ้ยรู้จักฉันด้วยเหรอ อ้าวตัวจริงเหรอเนี่ยรู้จักสินายเงือกอ่ะมีอยู่ไม่กี่ช่องหรอก <laughs> ไปไปเข้าเรียนกันเค เอาละค่ะนักศึกษาแล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะคะ โห แรงอ่ะ อ้าย เฮ้ยเป็นอะไรไหมอ่ะ โอ้ยตกส้นสูงเขินเลยอ่ะไปละบาย <laughs> เด่นดีนะแต่กระเปิบกระป๊าบจังเลยยายคนนี้เนี่ย เอ๊ะหลังไหนนะเนี่ย มีร้านค้าอยู่ข้างหน้าหลังนี้แน่เลย เฮ้ยยูที่เจอกันเมื่อเช้านี่นะ อ๋อใช่ฝรั่งเออชื่ออะไรอ่ะยังไม่รู้ชื่อเลย ไอชื่อชาลอตนะแล้วยูล่ะ ฉันกอย่า แล้วเธอพักอยู่แถวนี้เหรอ Yes ไอหาบ้านอยู่เนี่ยบ้านที่มีร้านค้าอยู่ข้างหน้า เอางั้นก็หลังเดียวกันสิต้องเป็นหลังนี้แน่ๆเลย ไปเข้าไปกัน สวัสดีค่ะอะฝรั่ง Oh hi hello hello how are you เอ้ยไม่ใช่สิ um uh, what what are you doing here หรือ what do you want โอ้ไอพูดไทยได้ สวัสดีจ้ะ อ๋อ พูดไทยได้ เออ แล้วแล้วแล้วจะมาทำไมคะเนี่ย อ๋อ เราสองคนเพิ่งย้ายมาจ้ะ บ้านที่มีร้านค้าอยู่หน้าบ้านน่าจะหลังนี้เนอะ อ๋อ รูเมทสองคนที่ป้าบอกเอาไว้ เอาเข้าเข้ามาก่อน ใครมาน่ะถิงถิง เอ้ายายกระเปิบนี่นะ ว้ายตายแล้ว อย่ามาเป็นพยานประกาศความน่าอับอายของฉันนะ แล้วเธอมาตั้งชื่อให้ฉันว่ากระเปิบเนี่ยนะยายคนนี้ <laughs> เฮ้ยขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ มันเผลอคิดไปอ่ะ อันนี้เราอยู่หอเดียวกันเหรอเนี่ย ไม่ใช่แค่หอเดียวกันจ้ะห้องเดียวกันด้วย เธอสองคนเป็นรูมเมทของฉัน <laughs> โลกกลมจริงๆ ไปเดี๋ยวฉันจะพาไปดูห้อง โอ้ห้องเบอร์สิบสามเหรอ ใช่ ทำไมเหรอ ชาลอตน่าจะกลัวอาถรรพ์ใช่ไหมล่ะ ฉันก็เคยได้ยินมาว่าพวกฝรั่งอ่ะกลัวอาถรรพ์เลขสิบสามมาก หุยไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ฉันกับถิงถิงอ่ะมาถึงที่นี่ได้สองวันละ ปกติ ใช่ ไปเข้าไปข้างในก่อน เฮ้ยแต่จริงๆมันก็น่ากลัวนะ เคยดูคุณริวจิตสัมผัสน่ะ เขาบอกว่าเลขหนึ่งสามอ่ะ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกา มันจะเป็นคำว่าผี เฮ้ยไม่เอาอ่ะเฮ้ยพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเรื่องน่าพูดหรือเปล่าเนี้ยไปเข้าห้องเข้าห้อง ใช่ทั้งหออ่ะเหลือว่างอยู่ห้องเดียวนี่แหละไม่ต้องคิดมากหรอกมิมีอะไร โอ้โอเค ไปเข้าไปชาลอต อืมห้องน่าอยู่นะ อยู่กันได้สี่คนสบายๆเลย ใช่แล้วราคาก็ถูกมาก ถูกกว่าห้องอื่นๆอีกอ่ะ What? ทำไมถึงถูกล่ะ อืม ป้าแกบอกชั้นล่างคนไม่ค่อยชอบอยู่อ่ะ แต่ก็ดีแล้วล่ะ ที่ถูกๆอย่างเงี้ย จะได้ประหยัดตังค์เอาไว้ทำอย่างอื่นไงล่ะ เออก็จริงนะ งั้นเดี๋ยวฉันสองคนจัดของเข้าตู้ก่อนละกัน โอ้ตามสบายเลยจ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วไปกินข้าวด้วยกันไหมล่ะ ฉันจะได้พาเธอสองคนไปแนะนำร้านอาหารแถวๆเนี้ย โอเค งั้นฉันกับถิงถิงลงไปรอที่ห้องโถงด้านล่างนะ รีบตามไปล่ะ จ้า ไอขอเตียงนี้ได้ไหม ได้เอาสิ นี่ฉันเห็นกอหญ้าเรียกเธอว่ายายกระเปิบอ่ะเธอไปทำอะไรมาหรอ โอ๊ยอย่าไปพูดถึงเลยมันเป็นความลับของฉันน่ะไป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 ดูผักโบกอมกันดีกว่าเปิด YouTube เลยหืมเกาหลีอีกแล้วเหรอ <laughs> อินเทรนด์น่ะถ้าจะไม่ให้ดูเกาหลีแล้วดูอะไรเล่าอ่ะโอเคดูอะไรก็ดูฉันดูได้หมดแหละของฉันเสร็จละไอก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าไปไปกินข้าวกันโอ้ยไวจังเลยฉันยังไม่ได้ดูอะไรเลยไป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 โอ้ข้าวมันไก่อร่อยนะเนี่ยปกติเคยกินบ่อยไหมล่ะชลอดไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่แต่ไอ้ชอบอาหารไทยนะอร่อยมากอ้วนแล้วเนี่ยโอ้ยชอบก็กินเยอะๆนะจ๊ะหนูวันหลังมาอุดหนุนร้านป้าบ่อยๆพักอยู่กันแถวไหนล่ะป้ามีบริการส่งถึงหอพักด้วยนะจ๊ะอยู่หอพักป้าพิมพ์ค่ะฮะหอพักยายพิมพ์น่ะเหรอแล้วอยู่ชั้นล่างหรือชั้นบนล่ะชั้นล่างค่ะป้าห้องหนึ่งสามน่ะหนึ่งสามเหรอใช่จ้าเดี๋ยวหนูขอเบอร์ไว้เลยจะได้โทรสั่งเออโอ้พอดีช่วงนี้อ่ะไอ้แดงมันไม่ได้ค่อยได้มาช่วยเลยป้าคงเอาไปส่งไม่ไหวหรอกปิดบริการส่งก่อนก็แล้วกันนะหอเกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อกี้ป้ายังบอกว่าจะไปส่งอยู่เลยโอ้ยฉันว่าป้าแกอยู่ในวัยทองแน่เลยไม่เป็นไรถ้ามีร้านอื่นไปส่งเราได้อ่ะงั้นก็รีบกินกันวันนี้เรียนวันแรกนะโอ้ยเหนื่อยมากแต่ก็สนุกดีได้เพื่อนใหม่ๆเยอะเลยอ่ะฉันก็เหมือนกันหนักตั้งแต่วันแรกเลยเฮ้ยเหนื่อยทั้งวันฉันขอนอนก่อนนะนอนด้วยเอานอนกันหมดฉันก็นอนด้วยสิ